เล่นเกมฟรีบนมือถืออย่างไรให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูจำนวน 300 บาทเลยนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ Truemoney Wallet ที่เราถอนไปก็ได้รับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 300 บาทนะทุกคนทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมฟรีบนมือถือเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรง โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูเลยนะครับจำนวน 300 บาทนะทุกคนทำเงินฟรีได้เงินเข้า Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงใครสนใจดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมฟรีบนมือถือกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมฟรีบนมือถือทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kitty Play นะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็ลิงก์การดาวน์โหลดนะทุกคนอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดที่คอมเมนต์ปักหมุดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมถ้าเราสมัครแอปนี้ไม่เป็นมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ วิธีการถอนเงินนะครับถ้าเราทำครบแล้วเราอยากจะดูวิธีการถอนเนี่ยทำอย่างไรกรอกข้อมูลอะไรบ้างด้านล่างก็มีคลิปแยกไว้ให้เป็นวิธีการถอนเงินก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำเงินนะครับในส่วนของแอปนี้มีเมนูอะไรบ้างเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะทุกคนบ้านนะครับเมนูที่ 1 บ้านก็คือหน้าหลักของแอปในหน้าหลักตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวเกมต่างๆเลยที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการเข้าไปเล่นทำรายได้ได้เลยนะครับเกมที่1นะครับรายได้นะครับก็จะอยู่ที่ 58,600 เหรียญทองกด Pay Now ได้เลยพอเรากดเข้ามาที่เกมนี้นะครับมันเขียนคำว่า Game World นะครับแล้วก็ดูภารกิจนะครับว่าตัวภารกิจเนี่ยมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ดูตรงนี้นะครับนี่ในหัวข้อนี้นะอันนี้คือภารกิจที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดาวน์โหลดเกมไหนดาวน์โหลดแอปไหนแล้วก็ดูที่ภารกิจได้เลยเล่นตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล 1,000 เราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมด 1,508,600 คะแนนนะครับเกมที่2นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ 1,965,000 คะแนนเหรียญทองแล้วก็มาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันมีความยากง่ายแค่ไหนนะครับมันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าเราก็มาดูตรงนี้ก่อนได้เลยถ้าเราทำครบตามภารกิจเราได้รับคะแนนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับคะแนนเนี่ยมันตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลัก10ล้านหรือว่า100ล้านคะแนนเลยนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยอันนี้เป็น100นะครับ114ล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ควรที่จะดูอย่างหนึ่งก็คือตัว ภารกิจเนี่ยเห็นไหมมันมีการเติมเงินในเกมนะครับ 4.99 ดอลลาร์ เกือบ 5 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 160 หรือว่า 170 บาทนะครับ ในราคาเรทดอลลาร์นะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราจะต้องเติมเงินเข้าไปทำภารกิจนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มแน่นอน ก็ควรที่จะคำนวณนะครับ ในส่วนของเวลาในการทำภารกิจเนาะว่าระยะเวลาเนี่ยมันไม่เกิน 1 เดือนนะครับในการทำภารกิจนะครับ แล้วก็เวลาว่างของเรานะครับ เรามีเวลาว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็ดูตัวภารกิจด้วยว่ามันยากน้อยแค่ไหนเนาะในการทำภารกิจแต่ละเกมนะครับเราก็เลื่อนดูเกมที่เราคิดว่ามันน่าจะสนุกไม่เบื่อในการเล่นนะครับ ใช้เวลาว่างที่เรามีในการเล่นนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย อย่างเช่นเกมนี้นะครับเป็นเกมตกปลานะอันนี้เกมตกปลาได้รับ2,200,000 คะแนนนะครับ ก็เล่นนะครับตกปลาตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ระดับความลึก 200 เมตร 750 เมตรนะครับ 1,500 นะครับ 6,000 จนถึง 10,000 นะครับ ในส่วนของระดับความลึกในการเล่นเกมตกปลาเนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกนะทุกคน คะแนนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เรทคะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเราเล่นครบทุกเกมหรือว่าเลือกสักหนึ่งเกมที่มันพอจะทำการถอนเงินได้เนี่ย ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานในการเล่นนะแต่ละเกมนะครับสมมุติว่าเรามีเวลาว่างนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เลือกเรทคะแนนที่มันให้เราสูงๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ย3,700,000นะครับเราก็ดาวน์โหลดแล้วเราก็เล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดได้เลยนะครับ ในส่วนของคะแนนนะครับผมประมาณนี้นะ ลองเลือกเกมที่เราพอจะเล่นในการทำรายได้ได้เลยนะครับ ต่อมาตัวเมนูที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปของฉันก็คือตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมาในการเล่นทำเงินนะครับ อันนี้เนี่ยก็ให้เราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็มากดเล่นก่อน มันก็จะขึ้นที่เมนูที่ 2 ให้เราดูนะครับ อันนี้คือเกมที่ผมดาวน์โหลดมานะ1เลยคือเราจะต้องเล่นให้จบภารกิจก่อนระยะเวลา 1 เดือนนะครับ สมมุติว่าเราเล่นไม่จบ 1 เดือนเนี่ย ถ้าเราเล่นไปแล้วนะครับ มันเกิน 1 เดือนนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเดือนที่แล้วเนาะ อันนี้มันก็เกินแล้วนะครับ แล้วก็ตัวระดับเลเวลเนี่ยผมเล่นจนถึงเลเวล100 แล้ว มันก็จะไม่ได้รับเงินนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับ ให้เราเล่นในระยะเวลาที่แอปเขากำหนดไว้สำหรับภารกิจนะครับนี่นะครับมันบอกว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างไรนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เนาะว่าทำไมถึงเราไม่ได้รับรางวัลนะครับ เราสามารถอัปโหลดแล้วก็ แจ้งปัญหาไปได้นะสำหรับรูปภาพที่เราทำไปนะครับ อันนี้ตัวเกมตัวอย่างนะครับผม ต่อมาเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรางวัลนะครับจากคะแนนที่เราเล่นเกมมาเป็น True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 10 บาทถึง 500 บาทเลยในการถอนเงินสูงสุดนะครับ 10 บาทเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับไม่สามารถถอน 2 ครั้ง 3 ครั้งได้ ถอน 10 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 500 บาทเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีการดาวน์โหลดเกมฟรีตรงรูปจอยเกมเพิ่มเติมนะเราสามารถเลือกดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้นะครับก็จะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้เลย ในการถอนเงินนะครับผมก็จะเลือกเป็น 200 นะครับแล้วก็ 50 บาทเนี่ย2ครั้งนะครับผมเพราะว่าผมมีคะแนนถอนพอที่จะทำการถอนได้นะครับคะแนนเนี่ยมี4,300,000 คะแนนเนาะก็จะเลือกถอนเป็น 200 แล้วก็ 50 2 ครั้งนะครับรวมเป็น 300 บาทนะครับกดเลือกรายการแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการถอนเงินได้เลยเนาะอันนี้คือการถอนเงินสำเร็จแล้วเงินจะเข้าภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับกดยืนยันแล้วก็ถอนรายการอีก 50 บาทนะครับใส่เบอร์ wallet ได้เลยนะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับถอนไป 2 ครั้งเรียบร้อยแล้วสำหรับ True Money Wallet เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของคะแนนนะครับตัวคะแนนเนี่ยเหลืออยู่ที่ 127,571 คะแนนนะครับยอดเงินที่เราทำการถอนไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับก็ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินเนี่ยใช้เวลาถอนอยู่ที่ 1 วินาที ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะครับยอดเงินได้เข้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet ที่เราถอนไปก็ได้รับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 300 บาทนะทุกคนทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมฟรีบนมือถือเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับใครสนใจในการทำรายได้เสริม True Money Wallet ก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นไปทำเงินดูได้ดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับผมจำนวน 324 บาทจุด1สตางค์นะครับเล่นแบบไหนให้ได้เงินไปดูกันเลยนะครับการเล่นเกมนะครับก็ให้เราดูรูปภาพตรงนี้นะครับผมมาแล้วเราก็กดจำไว้นะกดต่อไปนะครับกดเลือกรูปภาพที่มันถูกต้องนะครับผมนี่ครับก็จบเรียบร้อยทำเงิน True Money Wallet ง่ายๆใครสนใจดูได้ในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมต่อรูปภาพให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กันด้วยนะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android จากนั้นเนี่ยดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดค้นหาตามชื่อได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับก็ เป็นแอปนี้เลยนะครับ เราสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาตามชื่อในคลิปได้เลยเนาะตามชื่อนี้นะครับ หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักก็ได้นะ ผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครนะครับ ถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันตรงคอมเมนต์เหมือนกันก็มีนะครับวิธีการถอนเงินถอนอย่างไรก็ดูตามคลิปด้านล่างได้เลย ผมทำคลิปสอนแยกไว้ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง พอเราติดตั้งหรือว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ ในการทำเงินนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของเหรียญทอง รูปหัวใจแล้วก็เพชรนะครับ แล้วก็เป็น 3 ขีดเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับเริ่มจากเหรียญทองด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองที่เราได้รับจากการเล่นเกม หรือการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการคำนวณรายได้นะครับ จากคะแนนที่เรามี แล้วก็เป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Wallet นะครับ คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่มันก็จะเท่ากับให้เราดูเลย ตอนนี้ผมมี 324 บาทจุด105 สตางค์นะครับ สามารถทำการถอนเงินขั้นต่ำได้อยู่ที่ 10 บาทนะครับในการถอนเงินเนาะ ผมสามารถถอนเข้าไปที่ True Money Wallet ได้แล้วนะครับ วิธีการถอนเงินตรงนี้เราก็สามารถเลือกเป็น True Money Wallet ได้เลย เล่นเกม ชวนเพื่อน ประวัติอัญมณี ประวัติการถอนเงินนะครับ สามารถกดดูได้นะ ประวัติการถอนเงินถอนไปครั้งล่าสุดนะครับ ในวันที่ 13 เดือน 5 นะครับ 214 บาทนะครับ ผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะ ต่อมาวิธีการถอนเงินนะครับ กดถอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ตามที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับ ผมทำคลิปสอนไปแล้วเนาะว่าต้องกรอกอะไรอย่างไรบ้างนะครับ 324 บาทจุด11 สตางค์นะครับ จะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมถอนไปแล้วนะ มาเช็คที่ประวัติการถอนได้เลยนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะ แอปนี้จ่ายไม่นานนะครับ จ่ายเงินเร็วมากนะครับ ผมถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะ 324 บาทจุด11 สตางค์เข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ กดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะ ตามยอดเงินตรงนี้เลย 1 วิเงินเข้าแน่นอนนะครับ เรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ตรงนี้เป็นเวลาถอนนะครับ อันนี้ก็คือเวลา 16:52 นาทีนะครับ 52 วินาทีเนาะ อันนี้ก็เป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงิน รอการโอนเงินนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องรอสถานะในการเปลี่ยนการตรวจสอบยอดเงินนิดหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นคำว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะ อันนี้เราได้รับเงินเรียบร้อยแล้วจากการถอนเงิน เมนูที่2นะครับเป็นรูปหัวใจ 10 ดวงนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับในการเลื่อนระดับเลเวลต่อไปนะครับเพชรของเราเราสามารถนำมาซื้อในส่วนของไอเทมในการเล่นได้นะครับ หัวใจนะครับตัวนี้เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ 3 ขีดนะครับจะเป็นในส่วนของ การดูหน้าโปรไฟล์ของเราเนาะจะมีชื่อบัญชีออกจากระบบต่างๆ สามารถเข้ามาดูได้เลย วิธีการเล่นเกมนะครับตัวนี้จะมีการท้าทายนะกดเข้าไปเล่นได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราดูรูปภาพนะครับจำรูปภาพนี้ไว้นะครับแล้วก็กดพร้อมแล้วนะเป็นกว้างนะครับแล้วก็ดูรูปภาพต่อไปด้วยนะว่ามันคือรูปภาพอะไรนะครับดูให้ดีจำให้ดีนะครับแล้วเราก็กดเลือกนะครับผมถ้าเราถูก3รอบแบบนี้จบเลยนะครับก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองมาสะสมนะเพื่อที่จะเอาไปแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับเราสามารถกดเคลมคูณ10ได้นะครับหรือไม่ก็กดไม่ขอบคุณก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็จะได้รับคะแนนรูปดาวเนี่ยมาเพิ่มนะครับได้รับเพชรเพิ่มนะครับผมแล้วก็กดเรียกร้องได้เลยคะแนนดาวเนี่ยมันก็จะบวกให้เราเพิ่มนะตรงคะแนนของฉันตรงนี้เราสามารถเก็บคะแนนดาวเนี่ยเพื่อที่จะติดอันดับรับเงินรางวัลเพิ่มเติมได้เลยนะครับวิธีการเล่นเกมมีแค่นี้เลยนะครับจำรูปภาพให้ดีแล้วก็กดต่อไปได้นะดูให้ดีด้วยว่ารูปไหนนะครับนี่ครับมันมีรูปที่เหมือนกันแบบนี้เราอาจจะกดผิดก็ได้นะจบแล้วนะครับในส่วนของการเล่นเกมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เก็บสะสมดาวหรือว่าคะแนนของเราไปเรื่อยๆได้นะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยความยากหรือว่ารูปที่มันคล้ายคลึงกันเนี่ยมันก็ยิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็เล่นไปจนกว่ารูปหัวใจของเราจะหมดนะครับถ้าหัวใจหมดเราสามารถใช้เพชรของเราเนี่ยไปซื้อหัวใจเข้ามาเล่นเกมต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับเรามาดูที่คะแนนของฉันนะครับเมนูต่อไปตารางคะแนนนะครับผมถ้าเราติดอันดับ 1 2 3เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลตามที่เขากำหนดไว้อันดับ 1 80 บาทอันดับ 2 40 บาทอันดับ 3 20 บาทอันดับ4นะครับอันดับ4ถึงอันดับที่10เนี่ยก็คือจะได้รับอยู่ที่6บาทและก็อันดับ11นะครับเรียงลงไปนะอันดับที่11ถึงอันดับ50เนี่ยจะได้รับ2บาทนะครับแล้วก็อันดับที่51ถึงระดับ100นะครับผมจะได้รับอยู่ที่1บาทอันดับที่101นะครับเรียงลงไปนะครับผมนี่ครับเขาจะมีให้เราดูนะว่าถึงลำดับที่เท่าไหร่จะได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับผมได้รับที่ 0.5 สตางค์นะครับอันดับที่200นะครับถึงระดับที่200เนาะ101ถึง200นะครับก็จะรับเป็น 0.5 สตางค์ส่วนระดับที่201ลงไปเนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของเพชรแทนนะครับแล้วก็ทำได้นะลองทำดูได้นะครับผมเนี่ยครับผมก็ทำได้มาที่300เพชรนะ3,000 เพชรนะครับเพราะว่าลำดับผมเนี่ยไม่สูงนะก็ต้องขยันเล่นทุกวันนะทุกคนนะครับคะแนนเราอยู่ที่ประมาณหลักร้อยคะแนนเนี่ยก็จะได้รับ 3,000 เพชรตรงนี้ไปถ้าเราอยากได้รับเป็นเงินเนี่ยเราก็ต้องยิ่งเล่นให้ติดอันดับสูงๆนะครับต่อมารูปฟรีนะครับอันนี้เป็นเมนูต่อไปเนาะก็คือจะมีตัวเกมเนี่ยให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับในการทำคะแนนเพิ่มเติมเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดตรงหน้านี้ได้การชวนเพื่อนหรือว่าการแนะนำจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มก็คือคะแนนเหรียญทองนะครับวิธีการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีนะครับผมแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger Line WhatsApp Telegram หรือถ้าเราอยากจะเอาไปแชร์ช่องทางอื่นเราก็กดทั้งหมดได้เลยนะครับคะแนนที่เราจะได้รับตรงนี้นะครับผม100เหรียญทองนะครับก็คือเราจะต้องไปแนะนำเพื่อนนะครับให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำกรอกรหัสอ้างอิงจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนของเราเนี่ยรับ1คะแนนเหรียญทองอย่างน้อยนะ1คะแนนเหรียญทองจากการเล่นเกมตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับ100คะแนนตรงนี้เลยแล้วก็รับได้ไม่จำกัดนะครับ 30% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับก็ลองไปทำดูได้นะในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็จะมีการฝึกฝนตรงนี้เพิ่มเติมในการเล่นระดับเพิ่มขึ้นนะครับผมเราสามารถเข้ามาเล่นในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับผมลองเล่นดูได้เลยแล้วก็การติดตามนะครับอันนี้ยังไม่มีเพิ่มนะการใช้งานทั้งหมดของแอปนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมถอนเงินได้เร็วมากใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับผมจำนวน 324 บาท.1 สตางค์นะครับเล่นแบบไหนให้ได้เงินไปดูกันเลยนะครับการเล่นเกมนะครับก็ให้เราดูรูปภาพตรงนี้นะครับผมมาแล้วเราก็กดจำไว้นะกดต่อไปนะครับกดเลือกรูปภาพที่มันถูกต้องนะครับผมนี่ครับก็จบเรียบร้อยทำเงิน True Money Wallet ง่ายๆใครสนใจดูได้ในคลิปนี้กันเลยนะครับต่อมาวิธีการถอนเงินนะครับกดถอนเงินนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ตามที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนไปแล้วเนาะว่าต้องกรอกอะไรอย่างไรบ้างนะครับ324 บาท.11 สตางค์นะครับจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมถอนไปแล้วนะมาเช็คที่ประวัติการถอนได้เลยนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะแอปนี้จ่ายไม่นานนะครับจ่ายเงินเร็วมากนะครับผมถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะ324 บาท.11 สตางค์เข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะตามยอดเงินตรงนี้เลย